สวัสดีครับ ผม Nut ChordTabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนท่อน intro เพลงเศร้าๆนะครับก็คือเพลงร้อยเหตุผลของวง STER นะครับในเวอร์ชันเล่นบนกีต้าร์โปร่งนี้นะครับสามารถเอาไปเล่นในกีต้าร์ไฟฟ้าได้ด้วยนะครับเพราะว่าเล่นเหมือนกันทางนิ้วเดียวกันนะครับแล้วก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ C major นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูท่อนแรกกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆในท่อนแรกให้ดูก่อนนะครับ อ่าก็เริ่มจากสายสามนะครับเฟสที่เจ็ดนะฮะใช้นิ้วชี้นะครับสายสองเฟสที่แปดใช้นิ้วกลางนะครับเราจะเล่นเป็นลักษณะการเล่นคู่สายนะครับดีดพร้อมกันแล้วก็ hammer on ที่สายสามนะครับเฟสที่เก้านะฮะก็คือนิ้วนางนะครับ hammer on คือการตบนะฮะดีดแล้วตบลงไป แบบนี้ อ่าลักษณะนี้นะครับ ก็คือถ้าถ้าใครตบแล้วมันเสียงมันไม่ออกแบบนี้ เนี่ยเสียงมันเบาแบบนี้แสดงว่าแรงนิ้วเรายังน้อยอยู่อาจจะไปฝึกกำลังนิ้วมาก่อนก็จะดีนะครับก็คือตบลงไปปุ๊บ แล้วกลับมาดีดสองตัวเดิม อ่าแบบนี้นะฮะ อ่าแล้วขยับมาเฟสที่ห้ากับหกเล่นเหมือนกันเลยครับอ่าเล่นเหมือนเมื่อกี้เลย อืมนะครับ ท่อนต่อไปนะครับจะเป็นสายสี่กับสายสามนะครับดีดพร้อมกันนะครับใช้นิ้วชี้ทาบนะฮะเฟสที่ห้าและ hammer on pull off ไปที่สายสามเฟสที่เจ็ดนะฮะ แบบนี้นะครับ อ่าจะขึ้นไปที่สายสี่นะครับเฟสที่เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับอ่าช้าๆ อาจจะยากสำหรับมือใหม่นิดหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ท่อนต่อไปจะเป็นคอร์ด D minor แต่ว่าเราจะดีดที่นิ้วชี้นะครับสายสี่ สาม อ่า ห้า สี่ สามนะครับและ hammer on อันนี้ยากนะฮะ hammer on ตรงคอร์ดตรงนี้นะครับตรงนิ้วนะฮะ แบบนี้ก็คือ นิ้วกลางนะครับสายสองเฟสที่หกนิ้วนางสาย สี่เฟสที่เจ็ดแล้วก็นิ้วก้อยสายสายสามเฟสที่เจ็ดนะฮะก็คือเนี่ยคอร์ด D minor เลย นะครับเราจะ hammer on ลงไปนะฮะ แบบนี้ อ่า นะครับ อ่ะดูใหม่ช้าๆนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บจะมีการ picking นิดหน่อยนะครับพอเรา อ่าสายสองกับสายสามนะครับพอเรา ดีคอร์ดทีนึงนะครับเบาๆแล้วก็สายสองกับสายสาม อ่าแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็เราจะสไลด์นิ้วนางตัวนี้แหละนะครับที่เรากดอยู่สายสี่เนี่ยไปที่เฟสสิบสองนะครับ แล้วก็สายเล่นสายสองเฟสที่สิบสองครับใช้นิ้วก้อยก็ได้ แบบนี้นะฮะ อ่าถ้ามีการสานสายด้วยได้ด้วยยิ่งดีเลยนะครับ อ่าสี่กับสองนะครับแล้วก็จบที่สายสี่สายเอานิ้วชี้มากดที่สายสามนะครับเฟสที่สิบนะฮะนิ้วนางยังอยู่ที่เดิม อ่าดีคู่กันแบบนี้นะฮะ อ่าแบบนี้นะครับอ่า สไลด์นิ้วนาง อ่า แล้วก็จะมีการเล่นนะครับดีดบอร์ด อย่างนี้นะครับเราจะดีดบอร์ดเนี่ยเราจะใช้มือขวาในการบล็อกอย่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้มือซ้าย อย่างนี้ก็ได้นะครับมือซ้ายเนี่ยกำรวมๆไว้ไม่ต้องกดนะแตะๆไว้อย่างนี้ได้นะครับหรือมือขวาก็ได้ อ่ามือขวาเนี่ยนะครับวางไปเลยที่สายแล้วก็ดีดนะครับเราจะเล่นจุดๆสองครั้ง แล้วก็กลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิม อ่าเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเลย แต่เปลี่ยนตรงนี้ นะครับ นะครับเปลี่ยนตรงตรงนี้เราจะเล่นเป็น อ่านี่จะเป็นสายสามนี้จะเป็น hammer on pull off และนิ้วนาง แล้วขึ้นไปที่สายสี่นะครับนิ้วชี้ขึ้นไปที่สายสี่ อ่าดีด hammer ดีดและ hammer on อ่าจากห้าไปเจ็ดนะครับ แล้วจบที่คอร์ดสี่ อ่าดูใหม่นะครับท่อนสอง อ่าตรงคอร์ด C นี้อาจจะเล่นเป็นพอเราดีด C ปุ๊บแล้วก็ใช้ pick ดีดเบสนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยในการดึงสายสามกับสายสอง อ่าแบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเล่นช้าๆให้ดูใหม่ตั้งแต่แรกทีนะครับ ไอ้ตรงไปจบคอร์ด C อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องเคลื่อนไปจับคอร์ดให้เร็วนิดนึง อ่าตรงนี้นะครับก็ต้องระวังถ้าใครจับคอร์ดไม่คล่องจะยากหน่อยนะครับก็ลองฝึกตามกันดูละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ